สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เบิ่งเอาเด้อเนี่ยจอดเทอร์เลอร์อยู่นี่นะครับ งามอีหลีคันนี้นะ คันนี้ที่สำคัญนะครับ ได้ตัว โฟร์ wheel drive นะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ Isuzu D-Max นะครับ คันนี้ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive นะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ประตูยกสูงโรงงาน ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ราคาเบาๆเร้าใจเลย สองแสน นิดๆนะ สองแสน นิดๆเท่านั้น มา มาดูมาชมนะครับ นี่มา นะครับ ใครที่กำลังมองหา โฟร์ wheel drive ใช้งานอยู่นะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะ เหมาะมากบอกเลยนะครับ หน้าฝนเนี่ย เอาไว้ลุยนะ เออ <coughs> อ่ะ โทษทีนะครับ โอ้ ช่วงนี้นะ ร่างกายไม่ค่อยสุขภาพนะครับ เออ รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อย่าให้เหมือนคนขายนะดิเด้อเออ ป่วยบ่สบายบันไดก็ได้มาเฮ็ดงานหาเงินได้เนี่ย <laughs> เพื่อให้สมาชิกของเราได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ มาดูนะ ทีละส่วนเลยนะครับ นี่ โฟร์ wheel drive นะ รถกระบะ โฟร์ wheel นะครับ นี่ ส่วนหน้าฝากระโปรงเดิมนะ ตัวนี้มีจมูกนะครับ นี่ ระบายความร้อนนะ ฝากระโปรงเดิม กระจังหน้าเดิม ไฟหน้าเดิม ตัวนี้เป็นโฉมไฟข้าวหลามนะ นี่นะครับ เรียกว่าโฉมไฟข้าวหลามนะปี สองพันสิบเอ็ด นะ คันนี้ สี่ ประตูนะครับ ยกสูงโรงงาน ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะ สายลุยสายโฟนี่มาเอาไปนะครับ ราคาเบาๆเล้าใจ สองแสน นิดๆนะ คันนี้ สองแสน นิดๆ นี่ได้ สี่ ประตูยกสูง โฟร์ wheel drive นะ ย้ำนะ คันนี้เป็นตัว โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สายลุยนะครับ สายลุยสายโฟมาเอาไปได้เลย นี่พร้อมใช้งานนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝนนะนี่หน้าฝนพร้อมลุยเลยนะครับ ใครหาอยู่รีบมานะครับ ขาดตลาดนะ ช่วงนี้นะครับ รถ โฟร์ wheel เนี่ย รถ โฟร์ wheel รถขับเคลื่อน สี่ ล้อ ขาดตลาดนะ บอกเลย แต่คันนี้เราหามาให้สมาชิกของเรานะ ได้นำไปใช้งานกัน สีสันรอบคันสวย เครื่องช่วงล่างดีนะครับ สี่ ประตูกว้างขวางนะ มา มาดูมาชมนะครับ รายละเอียดทีละส่วน ป้านี่แม่งามอีหลีเด้นะครับ D-Max Hi-Lander นะครับ คันนี้นะเป็นตัว โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นโฉมไฟข้าวหลามนะ เรียกว่าโฉมไฟข้าวหลามตัดนะครับเนี่ยมาดูมาชมนะ สวยสวยคันนี้บอกเลย มาดูภายในนะครับ ป้านี่แม่ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ โฟร์ wheel แรงนะ โฟร์ wheel เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะมาดูภายในนะ ดูสภาพภายในเลยภายในเป็นเบาะนะครับ เบาะหนังดำแดงอย่างงาม บอกเลยนะครับ สะอาดสวยงามไม่มีริ้วรอยเลยนะ ดูสภาพเบาะนะนี่ ใสกิ๊กเหลี่ยมมองมอง <laughs> ผู้หนานะครับ ขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ สวยมากเบาะหนังนะ เบาะหนังอย่างดีนะครับเอาดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์ไม่เยอะนะคันนี้ไมล์แสนแปดนะ ซูมใกล้ๆอีกนิดนึงนะอ่านี่นะครับ ไมล์แสนแปดนะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแอร์แบ็กคู่นะ นี่ในตัวแอร์แบ็กคู่เลย คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวนะครับ เกียร์ธรรมดาอ่ะซูม four หน่อยไอ้สวิตช์ four เนี่ย four ไฟฟ้านะคันนี้ดูเลยนี่นะครับ four ไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะเนี่ย D-Max นะครับ Hi-Lander โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ four ไฟฟ้านะครับ คุ้มมาก สองแสนนิดๆนะเนี่ยดูเลยนะครับ เออ <coughs> อ่ะโทษทีนะครับ มามาดูนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ย แผงประตูนะครับเนี่ยบุตรงนี้เป็นหนังนะ เป็นหนังอย่างดีเลยนะครับ เป็นหนังกระจกไฟฟ้านะ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะมาส่วนต่อไปนี่นะครับ ประตูฝั่งขวาน็อตเดิมนะ ไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงตัวเลขตัวอักษรอยู่เดิมๆคมๆเลย ตัวบนตัวล่างนะครับ เบิ้งได้นี่นี่ไหมอยู่เดิมคงสภาพนะน็อตไม่ตีงคิงนะครับเนี่ยยูอิงติงนะเนี่ยอ่าต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับเนี่ยขอบประตูนะครับ แกะดูแบบนี้เลยดูเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมนะครับอ่าของเดิมนะเนี่ยแต่ว่ามีการเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับรถสีดำนะเนี่ยนะก็เก็บสีนะครับให้เรียบร้อยนะเออรถสีดำมีริ้วรอยนิดหน่อยก็จะเห็นชัดมองมองง่ายมองเห็นชัด อันนี้ก็เก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> โอ้ยโอ้นะอ่ะนะครับ ก็สมาชิกของเรานะ ก็รักษาดูแลสุขภาพด้วยนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปนะครับ <coughs> โอ้ยนะอ่ะนะครับ ดูกันไปนะอ่ะนะครับ นี่นะครับ ต่อไปมาดูภายในนะ แถวหลังนะครับ เบาะเนี่ย <coughs> เบาะหนังสีดำแดงนะ สะอาดสวยงามเลยนะ ฝ้าเพดานเดิมนะครับ สวยมาก ระบบไฟฟ้านะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่ะขอพูดน้อยๆหน่อยนะวันนี้นะ <laughs> เออมีคนทักมานะ พูดเยอะเกินไปแล้วมึงเนี่ยว่าสันว่าโอ้ยตายซื่อๆสะดอเอาสิเว้าหน่อยๆนะอีพออีแม่ข่อยนะครับ มีคนคอมเมนต์มานะเออพูดเยอะเกินไปนะครับเอามาแผงประตูเดิมนะครับนี่บูด้านข้างเป็นหนังนะเออส่วนไหนให้ดูก็ดูไปนะครับ ใครสามารถพิจารณาก็ดูกันไปนะครับ พิจารณากันไปนะอ่ะขอบประตูนะครับ เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยอยู่เดิมครบนะนี่นะครับ อยู่สภาพอย่างนี้เราให้ดูให้ชมสภาพรถนะครับเนี่ยเออผมก็พยายามนะ พยายามให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูลรายละเอียดรถเออแต่มีบางคนมาคอมเมนต์นะเออมาคอมเมนต์ว่าพูดเยอะเกินไปนะเอานะครับ บางทีมันก็บั่นทอนจิตใจนะครับ บั่นทอนการทำงานของคนที่ตั้งใจทำงานนะเอออ่ะนะครับ บางคนบางทีเขาก็อาจจะไม่อยากทราบข้อมูลนะครับ <laughs> เลยไม่อยากให้พูดเยอะเอออ่ะต่อไปนะครับมาดูเนี่ยส่วนห้องเครื่องนะ นี่นะครับ นี่เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์นะดูเลยนะครับนี่เบิ้งเอาเด้อพิจารณาเอาเบิ้งเอาโลดบานี่ว่าให้เว้าหลายนั่น <laughs> นี่นะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะมาดูสภาพเครื่องหน่อยนะครับนี่เครื่องแห้งๆนะดูเลยนะครับเครื่องแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบดูสติกเกอร์นะเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่นะไม่หลุดล่อนไม่หลุดขาดหายไปไหนเลยนะครับนี่คือสภาพนะสภาพความเดิมของรถนะให้ดูอย่างนี้นะครับอ่ะมาดูเพจนี่เพจเดิมนะเพจเดิมนะครับเนี่ยเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะรูปดูปลายน็อตด้านล่างจะเรียบเนียนมือนะคานหน้านะครับอ่ะไล่มาฝั่งนี้เลยเนี่ยคานหน้าเดิมตัวนี้อันนี้เป็นชุดแต่งนะเออตัวนี้เป็นเอ่อที่ยึดนะครับเนี่ยยึดหม้อน้ำเป็นชุดแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะใส่เพื่อความสวยงามนะครับหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมนะเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยคานหน้ารูเนี่ยรูปดูเลยนะจะเรียบเนียนมือนะครับแก้มขวาแก้มขวาเดิมนะครับแต่ก็มีการเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับรถสีดำเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเรารายงานข้อมูลนะครับอันนี้ที่ผมพูดบรรยายเนี่ยคืออยากให้ทราบข้อมูลรถนะไม่ได้ไม่ได้อยากพูดเยอะไม่ได้อยากพูดมากจริงๆนะ <laughs> อ่านะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับขอบตะเข็บเดิมแต่เก็บสีนะอันนี้ผมแจ้งผมรายงานข้อมูลรายงานสภาพนะครับอ่าลูกศรเดิมเม็ดอาร์คเดิมยังคงอยู่นะอันนี้คือเราแจ้งข้อมูลรายงานข้อมูลให้รับทราบนะครับอ่าดูเนี่ยนะครับฝากระโปรงเดิมนะแต่ถอดเก็บสีนะครับน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีนะแก้มนะครับเนี่ยแก้มนะแก้มเดิมซุ้มซอกเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมนะคันนี้นะครับ อ่าบางคนก็ถามนะสีเดิมโรงงานไหมนะสีเดิมโรงงานคือสีดำนะสีเดิมโรงงานคือสีดำแต่เราเก็บสีให้นะครับเพราะว่ารถสีดำจะมีริ้วรอยนะอ่ะติดเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันด้วยนี่ฟังเอานะฟังไว้ด้วยนะครับใครใครที่ทักคอมเมนต์มานะบอกว่าผมไม่ติดเครื่องไม่สตาร์ทเครื่องเนี่ยนะฟังนะครับมาฟังเลยบัดที่นี่เออติดเครื่องให้ฟังทุกคันด้วยนะเสียงเครื่องแน่นๆนะครับไม่มีเคกไม่มีสั่นนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคันนี้นะมาดูตรวจสอบเครื่องยนต์หน่อยนะครับอ่าอันนี้จะมีเสียงเสียงฝาครอบนิดนึงนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยึดฝาครอบให้แน่นหน่อยอ่าอันนี้จะมีเสียงฝาครอบสะเทือนหน่อยไม่ไม่เป็นไรนะครับอ่ะนี่ดูเครื่องนะเครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นเลยคันนี้นี่รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานสีสันสวยงามนะเครื่องช่วงล่างดีที่สำคัญ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะได้ตัว โฟร์ wheel นะครับเป็นตัว โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ สายลุยนะครับมาเลยรีบมาจัดไม่ต้องประหยัดนะครับถ้าชอบไม่ต้องประหยัดนะอ่าอ่าต่อไปมาดูส่วนกระบะหน่อยนะครับรถกระบะเนี่ยต้องดูนะนะครับอ่า ขอบกระบะเนี่ยส่องเข้าไปเบื้องเอานี่นะครับขอบเนี่ยกระบะเดิมนะกระบะเดิมแต่ว่าเราเก็บสีนะอันนี้ก็จะมีร่องรอยการเก็บสีสาดสีเราแจ้งเรารายงานนะครับอ่านะรถสีดำถ้าไม่เก็บก็จะเห็นริ้วรอยนะแค่นั้นเลยนะครับอ่ะดูแชสซีนะแชสซีเดิมนะครับนี่อ่าไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะนี่นะครับ <coughs> อ่าโทษที ต้องขอโทษขออภัยนะครับช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยสุขภาพนะ <laughs> นะ ดูล้อแม็กหน่อยนะครับนี่มีล้อแม็กแต่งให้อย่างงามนะครับล้อแม็กสีน้ำตาลไหมตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะแม็กยางขอบสิบแปดซีรีส์สองหกห้าทับหกศูนย์นะครับอ่ายี่ห้อนี้มีเนี่ยปียางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับเนี่ยสวยนะแม็กนะครับแม็กสีน้ำตาลไหมรถสีดำ match กันนะอ่าดูช่วงล่างแชสซีกันหน่อยนะนี่มุดลงไปนะครับดูเลยแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อเลขแชสซีดูด้วยนะครับอ่าให้ดูเลขแชสซีด้วยนะอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหม นี่สายมุดเขาพูดนะเขามุดเบิ้งคักแน่พูดนะพูดนะ เอานั่นเห็นบ่ จะได้เห็นนะครับข้อมูลนี่ที่เป็นจริงดูเลยนี่นะครับเลขแชสซีนะเลขแชสซีเดิมคมกริบเลยนะครับให้ดูข้อมูลกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะครับนี่รถของเรานะ อ่าสีสันรอบคันสวยนะครับ อ่ะมามาดูกันต่อนะครับรอบคันนะนี่นะครับมาดูเลยคันนี้นะ คันนี้ได้รถสีดำด้วยนะครับมาดูส่วนท้ายนะฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับได้เครื่อง วี จี เอส นะนี่เครื่อง วี จี เอส Airbag คู่เบรก เอ บี เอส กล้องหลังโรงงานได้เนี่ยนะครับกันชนท้ายมีให้พร้อมอันนี้ของใหม่เลยนะครับกันชนท้ายของใหม่ใส่ให้อย่างงามนะครับกระบะแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะดูไม่มีแตกไม่มียุบนะครับสวยมากคันนี้บอกเลยนะคุ้มนะสองแสนนิดๆเท่านั้นนะครับนี่ไหมเอองามอิลินะได้ โฟร์ wheel นะคันนี้ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาดูขอบกระบะนะนี่ ขอบกระบะนะครับดูเลยนะขอบกระบะหมุดดุมเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับอยู่ครบเลยฝาท้ายเดิมนะอ่านะครับ มาดูฝั่งซ้ายนะนี่ฝั่งซ้ายนะครับขอบกระบะหมุดดุมเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมฝาท้ายเดิมนะครับนี่คือสภาพของรถนะครับสีสันเราเก็บให้แล้วนะอ่ะมาดูพื้นร่อนกระบะนี่ร่องอุดรูดอุดรูดนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุนะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมยังคงอยู่นะครับ อ่าให้ดูข้อมูลกันอย่างนี้รถมือสองก็จะมีนะก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับอ่าตามอายุการใช้งานนะครับอ่าต่อไปดูใต้ท้องช่วงล่างดูเลยนี่ยางอะไหล่มีให้พร้อมนะ ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะครับ อ่ามามาดูฝั่งนี้มาดูรายละเอียดรอบคันนะครับนี่เราจะพาดูพาชมกันแบบนี้นะ อ่ะ <coughs> มานะครับนี่รถกระบะเนี่ยต้องดูนะครับกระบะเนี่ยขอบกระบะเนี่ยดูเลยทั้งสองฝั่งนะเนี่ยนะครับขอบกระบะอันนี้เราแจ้งเรารายงานนะครับมีการเก็บสีให้เพราะว่ารถสีดำนะกระบะเดิมนะครับกระบะเดิมนะแต่มีการเก็บสีอันนี้เราเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับรถสีดำถ้าไม่เก็บสีก็จะมีริ้วรอยเห็นง่ายเห็นชัดเจนนะอ่ะแผงประตูเนี่ยฝั่งซ้ายดูเลยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังนะครับกระจกไฟฟ้าภายในสวยมากนะภายในเป็นเบาะหนังดำแดงด้วยนี่เด้อเออเบาะหนังดำแดงอย่างงามเลยนะครับสะอาดสวยงามนะอ่าสี่ประตูกว้างขวางยกสูงโรงงานที่สำคัญได้ตัว โฟร์ wheel นะ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อขอบประตูเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมนะครับรอยเว้ารอยบากเดิมนะเนี่ยดูเลยนะครับเบื้องเอานี่ไหมอ่าเนี่ยยังอยู่นะเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยยังอยู่ครบนะครับอ่าอันนี้คือข้อมูลรถที่เรารายงานให้ทราบนะนี่นะครับอ่าเม็ดอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมนะครับงานสีเราเก็บให้เอานี้เราแจ้งเรารายงานนะครับอ่าต่อไปมาดู <coughs> แผงประตูเนี่ยนะครับแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังนะหนังสีแดงคอนโซลเดิมนะครับแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive นะ โฟร์ไฟฟ้านะคันนี้เนี่ยดูเลยนะครับ โฟร์ปรับไฟฟ้าผุนเด้เนี่ยนี่นะครับดูนะสะดวกสบายเลยตัวนี้นะครับโฟร์ไฟฟ้าอ่า โฟร์ wheel แรงนะใช้งานปกติเบาะภายในเป็นเบาะหนังดำแดงนะครับเออสะอาดสวยงามมากน็อตประตูฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะครับยูอิงติงด้านนี่น็อตตัวบนตัวล่างนะอ่าต่อไปมาดูนี่นะครับขอบประตูมีประตูรถกี่บานแกะดูแบบนี้เลยนะครับขอบยางขอบประตูเนี่ยแกะดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากแบบนี้นะนี่นะครับอยู่เดิมคงสภาพนะอันนี้ก็มีการเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับรถสีดำเก็บสีให้เรียบร้อยนะอ่าไม่ต้องกังวลนะครับงานสีนะเป็นธรรมดาของรถยนต์มือสองนะผมบอกเลยรถมือสองเนี่ยมีการใช้งานมานะครับอ่าก็จะมีริ้วรอยเป็นธรรมดานะไม่อยากให้ไปซีเรียสเรื่องงานสีนะครับคนที่ใช้รถมือสองต้องเข้าใจนะผมอยากให้เข้าใจในจุดนี้นะครับในส่วนที่มีการใช้งานมานะครับอ่ะต่อไปมุดดูใต้ท้องนะครับแชสซีฝั่งซ้ายนี่นะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนนี่ได้ตัวยกสูงนะคันนี้นะยกสูงโรงงานนะครับเนี่ยตัว Hi-Lander นะอ่าที่สำคัญเป็น โฟร์ wheel drive นะภาษีกรกฎาคมหกเก้านะครับปีหน้าเลยภาษีเนี่ยปีหน้าใช้งานยาวๆนะครับอ่าดูหลังคานะหลังคาสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านะครับนี่นี่เป็นสภาพรายละเอียดนะ <coughs> ที่เรารายงานให้ทราบนะครับรายงานข้อมูลรถนะให้สมาชิกได้เห็นนะครับเหมือนสมาชิกได้มาดูรถนะได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะอ่าเห็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับถ้าใครชอบใครสนใจก็เดินทางมาดูสภาพจริงอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะมา นะ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราให้ดูให้ชมสำหรับรถคันนี้นะ ย้ำกันอีกครั้งนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Isuzu D-max Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive นะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สองแสน นิด ๆ นะ สองแสน นิด ๆ เท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ